ขากรรไกรล่างยื่นยาวกว่าขากรรไกรบนนะคะ กรณีนี้ถ้ามันความยาวมันไม่สัมพันธ์กันมากๆ ขากรรไกรล่างยื่นมากๆ การจัดฟันอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถแก้ การสบฟันที่ผิดปกติได้ทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงคนึงนิจพงษ์พัฒน์นะคะ หรือว่าหมอแป้ง ทันตแพทย์เฉพาะทางสาขาทันตกรรมจัดฟันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง จัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็แก้ไขอะไรได้บ้างเนาะ แก้ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมาแยกกันก่อนว่าฟันล่างยื่นมากน้อยแค่ไหน แล้วก็หน้ามะม่วงเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง ในคนไข้บางกรณีเนี่ยนะคะ ฟันล่างยื่นเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของขากรรไกรเนาะ ขากรรไกรล่างยื่นยาวกว่าขากรรไกรบนนะคะ กรณีนี้ถ้ามันความยาวมันไม่สัมพันธ์กันมากๆ ขากรรไกรล่างยื่นมากๆ การจัดฟันอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถแก้ การสบฟันที่ผิดปกติได้ทั้งหมดนะคะ ในกรณีคนไข้ที่ฟันล่างขากรรไกรล่างเนี่ยยื่นเล็กน้อย บางทีเราอาจจะช่วยด้วยการจัดฟันอย่างเดียวเนี่ยมันพอช่วยได้ ก็คือใช้การจัดฟันนะคะ อย่างเดียว แต่ก็ฟันก็จะไม่ได้แบบสบตรงหรือว่า อยู่ในสภาวะปกตินะคะ ก็คือจะต้องเป็นการจัดฟันเพื่อชดเชยความผิดปกติของขากรรไกร การจัดฟันชิ้นนั้นก็คือจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะคะ รูปหน้าต่างๆอาจจะคล้ายเดิมนะคะ เปลี่ยนแค่ฟันอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเราจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรค่ะ ก็คือจัดฟันให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของแต่ละขากรรไกร ขากรรไกรบน ฟันล่างอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของขากรรไกรล่าง แล้วก็ทำการผ่าตัดขากรรไกรนะคะ ร่วมด้วย ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปหน้าด้วยนะคะ จากหน้าที่มะม่วงหรือว่าคางที่ยื่นเนี่ยก็จะเข้าไปสวยงามนะคะ แล้วก็การสบฟันก็จะดีเคี้ยวอาหารได้ดี แล้วก็ผลระยะยาว stability ของการรักษาก็จะดีด้วยค่ะ ขั้นแรกเลยคือคนไข้ต้องเข้ามาปรึกษากับทางคลินิกก่อนนะคะ ต้องมาลองตรวจวิเคราะห์วางแผนการรักษาเอ็กซเรย์พิมพ์ปากนะคะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ เพื่อว่าวางแผนการรักษาว่าคนไข้มีความผิดปกติที่ขากรรไกรจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีความผิดปกติกี่ขากรรไกรนะคะ การสบฟันเป็นอย่างไรนะคะ มีองค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วยหรือเปล่า เช่นนอกจากคางยืดแล้วหน้าเบี้ยวด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บหมอก็จะเอาไปวางแผนการรักษากับทีมเนาะ ไม่ใช่หมอจัดฟันทำคนเดียวแล้วนะคะ ก็จะมีทีมของทีมผ่าตัดนะคะ เป็นคุณหมอ maxillofacial surgery เลยนะคะ เป็น surgeon เลยนะคะ ซึ่งมีหลายๆคนนะคะใน1ทีม ก็จะช่วยกันวางแผนการรักษาร่วมกับหมอเนาะ ว่าโอเค คนไข้ก็เคสนี้เราจะต้องผ่าตัดขากรรไกรกี่ขากรรไกรนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ จะต้อง มีการจำลองภาพ3มิติก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนาะดูว่าคางเลื่อนประมาณนี้หน้าโครงสร้างหน้าคนไข้เป็นยังไงนะคะ สมมุติวางแผนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนไข้ก็เริ่มจัดฟันนี่เป็นขั้นตอนปกตินะคะ ของการจัดฟันร่วมกับผ่าตัดเนาะจัดฟันไประยะหนึ่งนะคะ เพื่อปรับการเรียงตัวของฟันให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของขากรรไกรแต่ละขากรรไกรจากนั้นคนไข้ก็หยุดจัดฟันแต่เครื่องมือยังอยู่นะคะ แล้วก็ไปผ่าตัด เสร็จผ่าตัดก็ใช้เวลาพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ 5 วันนะคะ กลับไปพักฟื้นที่บ้านเนาะอีกเดือนนึงก็มาเจอหมอจัดฟันต่อนะคะ แล้วก็ทำการจัดฟันหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยจะเป็นการจัดฟันเพื่อเก็บรายละเอียดละทำให้การสบฟันลงล็อกดีขึ้นนะคะ ก็จะใช้เวลาหลังจากการผ่าตัดก็อีกสักประมาณไม่เกิน 1 ปีเนาะรวมๆแล้วค่ะ ระยะเวลาในการรักษาของการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดก็ประมาณ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปีค่ะ ก็จะมีกรณีที่คนไข้บางคนคางเล็กก็มีนะคะ ไม่มีคางนะคะ หรือว่า มีทุกอย่างแหละ แต่ว่าหน้าเบี้ยวไม่เท่ากันเยอะๆนะคะ เห็นแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถแก้ได้ การจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรขึ้น 1 เราแก้ความผิดปกติของกระดูกหรือโครงสร้างใบหน้านะคะ ทั้งขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างและคางนะคะ บางคนเนี่ยอยากจะเหลาแบบตรงกราม V line อะไรอย่างงี้ก็สามารถทำได้นะคะ อันที่2คือนอกจากขากรรไกรแล้วเนี่ย รูปหน้า soft tissue ต่างๆ ก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะ จากหน้าที่มันไม่เท่ากัน หน้าด้านขวาใหญ่กว่าด้านซ้าย หรือเอียงไปทางด้านซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถแก้ไขได้เนาะ อันที่3คือริมฝีปากก็สามารถแก้ไขได้เพราะ บางคนนะคะ คางไม่มีเลยอยู่ข้างหลัง ริมฝีปากล่างก็จะบานออกมา พอคางยื่นออกมาปุ๊บริมฝีปากอะไรก็จะดูสวยขึ้นเต็มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้ได้หลายอย่างเนาะ แต่หมอจะแจ้งก่อนว่ามีข้อจำกัดคือทุกอย่างคุณหมอผ่าตัดอะค่ะจะแก้โดยอ้างอิงจากโครงสร้างกระดูกนะคะ อย่างเช่นถ้าคนไข้ที่มีความผิดปกติของซอฟต์ทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อแก้ม หรือว่ากล้ามเนื้อบดเคี้ยวร่วมด้วยอะค่ะ นอกจากการผ่าตัดขากรรไกรแล้วเราอาจจะต้องใช้พวก ศัลยกรรมความงามอื่นๆร่วมด้วยเช่นโบท็อกซ์ร่วมด้วยทำให้แบบปรับรูปหน้าให้แบบดูสวยงามมากขึ้นค่ะ